ลมหนาวต้นฤดูฝนพัดเอื่อยผ่านผืนนาเปลี่ยว เงาไม้ไหวตามจังหวะเสียงใบไม้เสียดสี มองไกลออกไปมีเพียงแสงไฟสลัวจากกระท่อมห่างไกล ขวัญลืมตาขึ้นกลางดึก เหงื่อเย็นชื้นทั่วใบหน้า ทั้งที่อากาศภายนอกเย็นเยือก ภาพในฝันยังชัดเจน หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่กลางทุ่งนา เสื้อผ้าขาดวิ่น เปรอะเปื้อนโคลน หน้าตาซีดเซียว แต่แววตากลับเต็มไปด้วยบางสิ่ง ที่ทำให้ขวัญขนลุกวาบ หญิงคนนั้นยื่นมือออกมา แล้วค่อยๆหัวหลุดออกจากบ่า เส้นเลือดและลำไส้ลอยตามหัวออกมาเป็นสายยาว ก่อนที่ทั้งร่างจะลอยสูงขึ้นกลางอากาศ พร้อมเสียงหวีดเบาๆลอยมากับลม ขวัญตื่นขึ้นมาทันที หายใจแรง ใจเต้นรัวจนรู้สึกถึงจังหวะของหัวใจตัวเอง มือเธอกำผ้าห่มแน่น ขยับลุกขึ้นแล้วเปิดไฟหัวเตียง ทันสายตาก็ไปสะดุดกับบางสิ่งบนปลอกหมอน รอยด่างแดงคล้ำ รูปร่างคล้ายคราบเลือดประปราย แม้ไม่มาก แต่ก็ชัดพอจะทำให้เธอรีบหัน